สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Free Dom นะครับ โอเค วันนี้เราอยู่กับเกมมาริโอเหมือนเดิมนะครับ นะ ห่างหายกันไปนานนะครับ เพราะผมไม่ค่อยว่างเท่าไหร่นะครับ โอเค วันนี้ก็จะมาเล่นให้ดูต่อเลยนะครับ มา เราถึงด่านที่เท่าไหร่กันแล้วครับ เราอยู่ฐานที่หกอยู่เลยนะครับ โอ้โห ช้านะครับ ไม่ค่อยได้เล่นเนาะ มา เดี๋ยวเล่นต่อไปเลย ไปครับ โอ้โห รอบนี้ได้ลงอุโมงค์นะครับเนาะ อุ๊ย โอ้โห ได้น้ำยานะครับ กินน้ำยาเข้าไปครับ ตัวโตเหมือนเดิม ลงไปครับ โอ้โห ลงมาใต้น้ำแล้วครับ จังหวะนี้ นี่เจ้าหญิงอะไรครับ สวัสดี ฉันมีของขวัญให้คุณ พอดีว่าผมไม่ได้เปิดเน็ตนะครับ เรารับของขวัญไม่ได้เนาะ ไปครับ ไปต่อเลย เก็บเหรียญต่อไปครับ นี่อะไรครับ ระเบิด ไป โอ้โห ได้ครับ ได้ ร้อยครับ ร้อย เก็บเหรียญครับ ตอนนี้เรามาได้หนึ่งร้อยเมตรแล้วครับ เรามาได้หนึ่งร้อยเมตรแล้ว ไป เก็บเหรียญ เร็ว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  เดี๋ยวปลามา ปลามา ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรแล้ว ด่านใต้น้ำก็ไม่ค่อยมีอะไร อ้าว โอ้โห เมาพูดนิดเดียว ชนปลาแล้วครับ ผมจะพูดว่าด่านใต้น้ำมันก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับเนาะ ได้แค่เก็บเหรียญนะครับเนาะ เราสามารถฆ่าไอ้ปลาพวกนี้ได้หรือเปล่า ก็ไม่รู้นะครับ ถ้ามีดอกไม้ไฟก็อาจจะฆ่าได้นะครับ ไปครับ เก็บเหรียญต่อไปครับ ไป โอ้โห ระเบิดครับ ไป อ้าว ได้ลงหลุมอีกแล้วครับ ลงหลุมอีกแล้ว ลงไป จะเจอกับอะไรครับ อ้าว อันนี้มันขึ้นต่างหากครับ ไม่ได้ลงแล้ว นี่มันขึ้นมาแล้ว โอ้โห ชนะเลยครับ อืม ไม่โดน เราต้องอยู่ใกล้ๆ ปึ๊บ โอเคครับ ได้ สองพัน โอเค ผ่านไปแล้วครับ ด่านที่หก มาดูได้กี่ดาวครับ โอ้โห ได้สามดาวอยู่นะครับ เนาะ โอเค ด่านต่อไปเลยครับ ด่านที่เจ็ดนะครับ ไป ปึ้ง โอ้ย หอยครับ หอย เหยียบ ปึ้ง โอ้ย หอยกลับมาครับ อุ้ย มันจะกลับมาอีกไหมเนี่ย ไป โอ้ นี่ก็เจอเจ้าหญิงอีกแล้วนะครับเนาะ โอ้ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมขอขึ้นไปเก็บเหรียญข้างบนก่อนเนาะ เอาไม่โดด เอ้ยเอ้ย เอา เอาใหม่ครับ เอาใหม่ ไม่โดดเนาะ ปึ้ง โอ้ ไม่ถึง เราต้องวิ่งหรือเปล่าครับ จังหวะนี้ อือหือ ไม่ถึง โอ้โห ไม่ถึงนะครับ เอ๊ะ ทำยังไงครับเนี่ย อ๋อ หรือว่าเขาให้ขึ้นข้างหน้านี่ครับ เขาให้ขึ้นข้างหน้าหรือเปล่า ให้ขึ้นตรงนี้หรือเปล่า โอเคครับ ขึ้นทางนี้ก็ได้นะครับ ไปครับ เก็บไป นี่อะไรครับ สะพาน ทำไมมันชิก มา ลงมาเลยครับ ลงมา เร็วๆ ปีศาจมาแล้ว โอ้โอ้โอ้ ไม่ได้ อุ้ย อุ้ย อ้าว โอ้โห พลาดครับ อือหือ พลาดเลย โอเคครับ มา ผมก็ตัดฉากมาที่เดิมต่อเลยนะครับเนาะ ไป โอ้โห ไม่เก็บแล้วครับเหรียญ ไปเลยครับ ไปเลย ไปครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรแล้ว มา ขึ้นไป ลงหลุมได้เปล่า โอ้ ลงไม่ได้นะครับ โมงครับ เดี๋ยวเราเตรียมโมง แมงครับ โมง ตายไปซะแก ตึง มีอะไรหรือเปล่า มีอะไรซ่อนอยู่ในอิฐหรือเปล่าครับ มีไหม ไม่มี ตึง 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 ไปเลยครับ ไปยาวๆ เหยียบ สองร้อยเมตร โมง เก็บเหรียญก่อนครับ เก็บเหรียญ ไม่มีอะไรครับ ไป อุโมงค์ ตึง ตึง หลบเต่าครับ หลบเต่า เอ้ย ไม่ใช่เต่าครับ หอยครับ พูดผิดเนาะ ไป อุ้ย หอย หอย อุ้ย อย่า อย่าไปเตะมันเชลนะครับเนี่ย อืม โมงครับ โมง มา โมงมัน อ้าว โมงไม่ได้ก็เหยียบเลยครับ โมงไม่ได้ก็เหยียบเลย เราลองโมงอิฐดูนะครับ ว่ามีอะไรไหม อุ้ย หลบเต่า เออ หลบหอยครับ ผมนี่พูดผิดอยู่เลย โอ้ ไม่มีอะไร ตึง ตึง ไปครับ ไป อุ้ย เกือบตกน้ำอีกแล้ว โอ้โห อู้ ตกน้ำอีกแล้วครับ แหม นานนี้พลาดหลายครั้งแล้วนะครับ อือหือ มา ก็มาต่อกันที่เดิมเลยนะ ผมก็ตัดฉากมาที่เดิมต่อเลยนะครับเนาะ มา ข้ามไป อือหือ โอ้โห มีเหรียญซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ ไปครับ โมง โมง โมงไป โมงอิดไป โมงไป โมง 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 นี่อะไร เหรียญต่อนะครับ เหรียญ โอเค เราก็ถึงปราสาทเราแล้ว ปึ้ง ไม่ได้นะ โดดให้สูงที่สุด อึ๊บ โอ้โห สองพัน เหมือนเดิมครับ ไป มาดูกันซิว่าเราจะได้กี่ดาวนะ โอ้ ได้สองดาวนะครับ โอเค ก็ถือว่าผ่านเนาะ มา โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้กันก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะมาทำต่อเนาะ โอเคครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ โอเค ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ